YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 7 เมษายน 2565 ผักชีไทย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ต้นกระเทียม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 85 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 25 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 15 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 45 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 6 บาท 70 สตางค์ถึง 9 บาท 20 สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูด ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงตัดจุก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-30 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 15-17 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 70-75 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 50-52 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 150 บาทต่อกิโลกรัม พริกมันสดดำ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60-80 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 70-90 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-30 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60-70 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 70-90 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60-80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่า ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40-50 บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 90 บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายขาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 90 บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 50 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40-50 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 12-15 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40-55 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเชอรี่ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40-55 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 28-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 35-50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวหรือลุย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 17-18 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 10-20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-24 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 8-12 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 16-30 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 16-20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 7-13 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 15-20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 15-20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 16-17 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 8-9 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 28-40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 70-80 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30-44 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 83 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 70-80 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 100-110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-28 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 26-28 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 10-12 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-25 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-24 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 16-18 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-26 บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 32-36 บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 10-13 บาทต่อกิโลกรัมฟักเขียวแก่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 5-7 บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 5-7 บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 18-25 บาทต่อกิโลกรัมฟักทองสีเมืองราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 12-18 บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกใหญ่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 18-22 บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 18-20 บาทต่อกิโลกรัมชะอมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 15-18 บาทต่อกรัมกระเจี๊ยบเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 24-28 บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 20-24 บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 150-200 บาทต่อมัดยอดผักกระเฉดมัดเล็กราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 12-16 บาทต่อมัดมัดละ 1 กรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 130-170 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 100 บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 100 บาทต่อกิโลกรัมดอกผักขจรราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 120 บาทต่อกิโลกรัมสายบัวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 16-20 บาทต่อกิโลกรัมดอกแค ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 30-40 บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 40 บาทต่อกิโลกรัมหัวปลีราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย 10 บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบหรือเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตก่อนใครสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ